สวัสดีครับ พบกับช่อง Habib dot com นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Dream League สองพันยี่สิบเอ็ด กันเหมือนเดิมนะครับ นักเตะฟิตหมด โอเคครับ ไปเริ่มแมตช์กันเลย แมตช์ Diamond Cup นะครับ อินเตอร์มิลานเจอ Habib dot com นะครับ เริ่มเกม ทางอินเตอร์มิลานเขี่ยขวาจากขวาไปซ้ายนะครับ ส่วน Habib dot com เขี่ยจากซ้ายไปขวานะครับ อ่าหลุดแล้วครับ จังหวะนี้หลุดแล้วครับ โอ้โห ยังช่วยกันแก้เกมไว้ได้ เอาเตะกันอีก เอาติดกันอีกแล้ว มาร์ติเนส ลูกากู โอ้ ต้องลงมาช่วยเกมรับเลย เอาเตะติดกันอยู่ได้นะ โอ้โห ติดทุกรอบเลย เขาได้เตะมุมเลย โอ้ เคลียร์มาได้ อ้าว จังหวะสวนกลับนะครับ ของทาง Habib dot com ดีด แมสซี่ดีดไป ใช้สกิล ส่งไปถึงเบอร์นาโด เบอร์นาโด ยิงเลยครับ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่สิบแปดนะครับ Habib dot com นำอินเตอร์มิลานไปก่อนนะครับ มา ต่อ เล็กซิสโดนเบอร์นาโดแย่ง เบอร์นาโดใช้ความเร็ว หลุดมาได้นะครับ หนึ่งตัวแล้วก็เมสซี่ ไม่ถึงเมสซี่นะ กูรับได้ก่อน เปิดไป อ้าว ฟานไดเคลียร์ทิ้งมาก่อน มาที่เบอร์นาโด จะสวนอีกแล้ว ทาง Habib dot com เอามา เมสซี่ เมสซี่ โอ้โห แย่งได้ก่อน อ้าว เมสซี่ คืนมาได้ เบอร์นาโด เมดิบอย โอ้โห ติด ติดอีกแล้ว ปีเก้ต้องคืนไปให้โกก่อน เปิดขึ้นหน้าไป ไม่ถึง เมสซี่ วีดาว อ้าว โดนฟานไดฉกบอลมาได้นะ มาที่เมสซี่ เมสซี่ ส่งให้ดิบอย เข้าเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ นาทีที่สามสิบเก้านะครับ Habib dot com ทิ้งห่างออกไป ต้องชมเมสซี่นะครับ ส่งดีมาก โกหลงทางเลย ออก เทนอเล็กซานเดอร์ทุ่มไกลไปถึงดีบอย เควินดีบอย อ้าว อ้าว ติดอิน ติด อเล็กซิส อ้าว โดนแย่งไป เบอร์นาโดนะครับ เบอร์นาโดใช้ความเร็ว เบอร์นาโดส่งให้เมสซี่ เมสซี่หลุดแล้วครับ ยิงมาสามประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่สี่สิบห้าบวกหนึ่งครับ จบครึ่งเวลาแรกไปนะครับ มาต่อกันครึ่งเวลาหลังกันนะครับ ทางอินเตอร์มิลานเปลี่ยนตัวไปหนึ่งคนนะครับ มาครับ Habib.com เคลียร์ไปแล้วครับ มาที่มาเน่ มาเน่ใช้ความเร็ว มาเน่เปิดไป อ้าว ไม่มีตัวเลย กรีซมันได้มา กรีซมันเตะไกล โอ้โหย กูต้องเซฟเลย ลูกเตะมุม เอา เอ็มบัปเป้มาเปิด เอ็มบัปเป้เปิดไป ถึงเมสซี่ไหมครับ โอ้โห เมสซี่โมงได้เลยครับ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่ห้าสิบสองนะครับ จากลูกเปิดเตะมุมของคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ มาเคลียร์กันใหม่ แอชลีย์ยัง อ้าว แทงทะลุช่องไปถึง มาร์ติเนส แต่ว่าโดนฟันไดแย่งมาอีก พีเก้ไปนะครับที่ อ้าว โดนแย่งมาอีก อาราบา ดาวิด อาราบา ถึงมา อ่ะ ไม่ถึงมาเน่ ฮากิมิแย่งได้ก่อน คริสมันจะสไลด์หรือไม่ถึง แอชลีย์ยัง ยัง โดนอาโนแย่งมาก่อน เบอร์นาโด โอ้ เบอร์นาโดนะครับ ใช้ความเร็วทางด้านริมเส้นอีกแล้ว อ้าว แต่ว่าช้าไป อ้าว ได้ไหม ถึงเมสซี่ไหม ไม่ถึงเมสซี่นะ โกมาคว้าไว้ ได้ทัน เปิดไป ติด เมสซี่ มานี่ใช้ความเร็ว อู้ ไม่ช้าเกิน ลูกากู ลูกากูจะ แต่ว่าโดนทำฟาวไป กิเลียน เอ็มบัปเป้โดนใบเหลืองไปเลยนะครับ เป็นใบเหลืองแรกของเกมวันนี้เลย คืนหลังมา อ้าว อลิสันคว้าก่อน ไปปีเก้ ปีเก้ มานี่เลยครับ มานี่ ใช้ความเร็ว อ้าว โดนทำฟาวล์อีก ลูก้าโมดริชแทนอองตวนกรีซมันน์นะครับ เมสซี่จะเปิด กูตินโญ่ โอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ลูกจักรยานอากาศของกูตินโญ่ สวยมาก นาทีที่แปดสิบสี่ ห้าประตูต่อศูนย์ เอ็มบัปเป้ ดีดไป เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ ส่งคืนมันมาเน่ มาเน่ใช้ โอ้โห ช้าไป เตะมุมนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังคือ หกนาทีนะคะ เปิดไป เมสซี่ โอ้โห มง กดไม่ลง เมสซี่ เมสซี่ใช้ skill เมสซี่ เมสซี่ สับไกลเลย โอ้โห โกยังปัดได้ เอ็มบัปเป้ออกส่งสเตอร์ลิงลงมาแทน กูดินโญ่ โอ้โห ไม่ถึงกูดินโญ่อ่ะ ต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อน ลูก้าโมดริชจะเปิด เสียมุม ลูก้าโมดริชนี่เพิ่งซื้อไปเองนะครับเนี่ย แต่ว่าลืมถ่าย เมสซี่ โอ้โห โดนเคลียร์ทิ้ง ฟานไดค์ ไม่ได้ อ้าว เคลียร์ทิ้งกันเองติด กูดินโญ่ กูดินโญ่ เมสซี่ โอ้โห หกประตูต่อศูนย์นะครับ เมสซี่แฮตทริกเลย จบเกมนะครับ Habib dot com เอาชนะ อินเตอร์มิลานไปได้ หกประตูต่อศูนย์นะครับ เมสซี่ได้ Man of the Match ไปเลย โอเคครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยครับที่มาดูคลิปผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบสวัสสวัสดีครับ